โปรแกรมถ่ายทอดสด วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด สค หกสิบแปด เช็คโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบแรกวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เอฟ ไอ วี บี Women S World Championship สองพันยี่สิบห้า จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สามสิบสอง ทีมแบ่งออกเป็น แปด กลุ่มกลุ่มละ สี่ ทีมเพื่อหาทีมอันดับ หนึ่ง และ สอง ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งประเทศไทยรับหน้าที่เจ้าภาพโดยมีเซอร์เบียเป็นแชมป์เก่า การแข่งขันจัดขึ้น สี่ เมืองหลักได้แก่กรุงเทพมหานคร นครราชสีมา เชียงใหม่ และภูเก็ต โดยในรอบน็อกเอาท์ตั้งแต่ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศจะใช้สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเป็นสังเวียนหลัก โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดนครราชสีมา กลุ่ม E เวลา สิบหกนาฬิกา ตุรกีพบ แคนาดา กลุ่ม E เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที บัลแกเรียพบ สเปน ศูนย์ประชุมนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ กลุ่ม F เวลา สิบหกนาฬิกา โคลอมเบียพบ เม็กซิโก กลุ่ม F เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที จีนพบโดมินิกันถ่ายทอดสด พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร กลุ่ม H กลุ่ม H เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ญี่ปุ่นพบเซอร์เบียถ่ายทอดสด พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก กลุ่ม H เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ยูเครนพบ แคเมรูน ยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งศูนย์กีฬาสะพานหินจังหวัดภูเก็ต กลุ่ม G เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เคนยาพบ เวียดนาม กลุ่ม G เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โปแลนด์พบ เยอรมนี